คือยังไม่ได้มีการ confirm กับผมด้วยซ้ำว่าจะมีการแถลงหรือเปล่าคือจะหิวหรือไม่หิวเนี่ยผมไม่รู้แหละนะครับให้ดูพฤติกรรมกันเองดีกว่า ปกติไม่ค่อยมีใครทักมาในนี้อันนี้ทักมาผมก็งงน้องบอกว่าเนี่ยผมโดนดาราดังตบที่เกาหลีกินอาหารหมาเหรอ
พูดกันง่ายๆอย่างนั้นเหรอพี่
เออ ไม่เคยแล้วนี้ต้องไปถามคุณหนุ่มกรรชัยเขาโดนบ่อยว่าถ้าคนโดนเนี่ยมันจะออกอาการยังไงเป็นอย่างผมตอนนี้หรือเปล่านะแต่ว่าจริงๆแล้วผมถือว่าผมทำหน้าที่ของผมเสร็จสิ้นแล้วอ่ะ ผมว่าคนทั้งประเทศก็งงอะนะครับกับทุกคนเห็นคลิปกันหมดแล้วนะครับแต่พอจะแตะเอาแตะก็แตะนะครับวิธีแตะของเขาก็แต่ว่าเอาง่ายๆนะครับที่น้องมาหาผมแล้วก็น้องบอกว่าเขาไม่เคยมีใครทำกับเขาแบบนี้แล้วเขาก็เอ่อ ตบเขาค่อนข้างที่จะแรงนะครับก็ให้ดูคลิปกันเนี่ยก็น่าถึงกับหน้าสั่นเลยแหละ นะครับแล้วจริงๆแล้วคือน้องเขาเนี่ยเขาเป็นลูกค้านะครับเขาไม่ใช่ว่าเป็นสนิทอะไรกันมาก่อนหยอกล้อหรือเป็นเด็กในเครือหรืออะไรอย่างนี้นะครับก็เป็นลูกค้าแล้วว่ามาทำกับลูกค้าแบบนี้ผมว่ามันก็ไม่ไม่ดีนะครับ
แต่พี่มาเขาบอกว่าทางนั้นก็คือตอนนั้นเขาเคลียร์จบไปหมดแล้วนะนะตอนนั้นนะทำไมมาเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ย
ถ้า ถ้าเคลียร์จบนะครับน้องจะไปแจ้งความไหมน้องจะบล็อกไลน์บล็อกเบอร์ไหมน้องจะย้ายโรงแรมหนีไหมน้องจะเปลี่ยนเที่ยวบินไม่ไปด้วยกันไหมที่สำคัญก็คือล่าสุดวันนี้น้องจะไปออกรายการ ทำไมน้องถึงไม่ไปเจอ กับคนที่ตบที่เกาหลีเพราะอะไรไม่ไปออกรายการคู่กันเขาเขาถามผมว่าเขาดำเนินคดีที่ไหนได้บ้างผมก็บอกดำเนินคดีได้ทั้งสองที่เลย
ครับ
นะครับที่เกาหลีก็ดำเนินคดีได้แล้วน้องก็บอกเองว่าถ้าเกิดผมไปดำเนินที่เกาหลีนะเดี๋ยวตำรวจจะต้องไปไปจับเขาเลยนะเพราะตำรวจเขาบอกว่าเขาเอาจริงเรื่องนี้ผมก็ว่าไปดำเนินคดีเลยนะครับแล้วเก็บหลักฐานมาถ้าวันหนึ่งอยากจะมาดำเนินคดีไทยจะได้เอาหลักฐานตรงนี้มาต่อได้ก็ตอนแรกนัดหมายกันนะครับว่าเดี๋ยวกลับมาน้องจะแจ้งความแต่ว่าหลังจากที่ วันนั้นเนี่ยน้องได้มีการไปพูดในคลับเฮาส์นะครับผมก็ได้มีการพูดตรงๆอ่ะตำหนิน้องไปอะแล้วครับว่า คนที่ support เราอย่างประชาชนที่เขาติดตามข่าวเนี้ยนะครับเขาได้มีการ support เราไม่อะไรแต่ว่าเรากลับไปปกป้องคนที่ทำร้ายแต่ไปว่าคนที่ support เราก็คือประชาชนที่ที่เห็นใจน้องเนี่ยผมบอกว่านี่น้องทำอย่างนี้ไม่ฉลาดเลยอะแล้วผมก็ไม่ไม่ค่อยพอใจนะว่าทำอย่างนี้เออประชาชนที่เขาเขาเห็นใจเราเห็นอะไรเขาจะคิดกับเรายังไงนะครับหลังจากวันนั้นเนี่ยผมก็ไม่มีการคุยกับน้องอีกเลย นะครับฉะนั้นน้องจะไปดีกันหรือว่าอะไรกันผมก็ไม่อยากจะไปเอาง่ายๆนะไม่อยากเป็นเครื่องมือให้ใครกลับมาดังละ
อืม
นะครับก็ปล่อยเขาไปนะครับใครจะไปทำอะไรก็เรื่องของเขาดีกว่าคือน้องอ่ะผมได้มีการถามว่ากลับมาเนี่ยจะมีการแถลงข่าวไหมนะเอาเรื่องประเด็นหิวแสงนะน้องก็บอกผมว่าเดี๋ยวผมขอดูก่อนเพราะว่าจมูกผมเนี่ยมันยังไม่เข้าที่เดี๋ยวออกมาแล้วมันไม่รอนะคือยังไม่ได้มีการ confirm กับผมด้วยซ้ำว่าจะมีการแถลงหรือเปล่าผมก็แล้วแต่น้องเลยนะครับคือจะหิวหรือไม่หิวเนี่ยผมไม่รู้แหละนะครับให้ดูพฤติกรรมกันเองดีกว่านะครับแต่ว่า สำหรับผมเองอะผมคิดว่าคงไม่ใช่
อืม พี่ตั้ม
แล้วยังยังยังจะช่วยน้องหรือว่าอะไรอีกไหมฮะหรือว่ายังไง
คือ ตอนแรกเนี่ยที่ผมช่วยเนี่ยก็คือทำความจริงให้ปรากฏกับสังคม เพราะว่าเอ่อตอนนั้นเนี่ยพอมีการโพสต์ไปแล้วเขาก็ได้มีการอ้างว่าไม่ได้มีการตบ พอบอกว่าไม่ได้มีการตบเนี่ยนะน้องก็เลยให้คลิปมาแล้วก็เปิดเผยนะครับ ทุกคนก็เห็นอยู่แล้วว่าตบหรือไม่ตบนะ นอกจากคนที่มีอคติจริงๆนะอาจจะมองว่ามันคือแตะจริงๆก็ได้นะครับ
อืม ครับแล้วพอ
ผมว่าหน้าที่ของผมในส่วนนี้ก็คงจะหมดแล้วนะครับ ส่วนน้องจะดำเนินการอะไรต่อหรือเปล่าก็คงจะไปให้น้องจัดการเอง
แล้วพอพี่ม้าแถลงเมื่อวานน้องได้พูดอะไรบอกไหมว่ามันจริงหรือไม่จริงอะไรบ้างเนี่ย
เออเขาได้บอกกับผมแล้วแหละว่าความจริงเป็นยังไงตั้งแต่วันนั้นแล้วว่าได้มีการจะไปกินปูกันแล้วเขาไม่ไปก็ได้มีการตบหน้าเขานะแล้วหลังจากนั้นก็ได้มีการคุยกันอีกหน่อยนึงแล้วพอดีน้องเขายังต้องทำหน้าต้องตัดไหมเขาเลยต้องจำเป็นที่ต้องคุย แล้วพอตอนหลังเขาติดต่อกับพ่อแม่พ่อแม่เขาไม่ยอมเขาก็เลยติดต่อมาหาผมนะครับแล้วก็เนี่ยทักแชทมาหาผมใน ไอ จี สิทธา S I W T R A จุด B นะปกติไม่ค่อยมีใครทักมาในนี้
ครับ
นะครับอันนี้ทักมาผมก็งงน้องบอกว่าเนี่ยผมโดนดาราดังตบที่เกาหลี ผมก็เริ่มสนสนใจดิว่าเรื่องอะไรนะก็เลยบอกเขาน้องว่าให้ส่งหลักฐานมานะครับน้องเขาก็ส่งอะไรต่างๆมานะกินอาหารหมาเหรอ
<laughs> พูดกันง่ายๆอย่างนั้นเหรอพี่
เออ ไม่เคยนะนี้ต้องไปถามคุณหนุ่มกรรชัยเขาโดนบ่อยว่าถ้าคนโดนเนี่ยมันจะออกอาการยังไงเป็นอย่างผมตอนนี้หรือเปล่านะแต่ว่าจริงๆแล้วผมถือว่าผมทำหน้าที่ของผมเสร็จสิ้นแล้วอะนะเขาขอให้ผมช่วยเหลือในเรื่องของตรงนี้นะคืออยู่ๆเนี่ยบางคนนะถามว่าเอ๊ะแล้วทำไมไอ้คดี
อืม
ใครสสอะไรตบกันทำไมถึงทนายตั้มถึงไม่ออกมาแถลงข่าวก็เขาไม่มาขอความช่วยเหลือจะให้ผมไปเสือกหรือไง
อืม อืม
นะไอ้นี้น้องเขาทักมาเขาขอความช่วยเหลือมาใน ไอ จี แล้วก็คุยต่อทางไลน์นะครับผมก็ให้ความช่วยเหลือตามที่เขาขอร้องมาแค่นั้นเองครับนะผมกับทางคนที่ก่อเหตุไม่ได้มีความแค้นในการส่วนตัวอยู่แล้วผมไม่รู้จักเขา
ครับ
นะครับแต่เพียงแต่ว่าเขาบอกว่าไม่จริงไงพอไม่จริงผมมีหลักฐานว่ามันจริง
อืม
ผมก็เลยต้องเอาให้ทุกคนเห็นนะครับ
แสดงว่าต่อจากนี้ก็คือจะนิ่งๆไว้ก่อนใช่ไหมพี่ตั้ม
ก็ผมว่าไม่มีอะไรแล้วในคดีนี้นะครับมันจบแล้วก็บอกว่าอย่างที่บอกผมไม่อยากเป็นเครื่องมือให้ใครกลับมาดังในเรื่องนี้นะครับ
อืม
ทางพี่ม้าได้ติดต่อมาทางพี่ตั้มบ้างไหมคะ
ไม่มีครับผมคนที่ก่อเหตุไม่เคยติดต่ออะไรมานะครับ
ถ้าสมมติว่าน้องตัดสินใจหลังจากนี้จะดำเนินคดีแล้วให้พี่ตั้มดูแลนี่
อันนี้ต้องขอคิดก่อนต้องขอคิดก่อนแล้วเพราะว่าเราไม่รู้ว่าหลังจากที่เราให้คำปรึกษาเอาง่ายๆนะผมผลบ่นน้องไปในไลน์เลยนะว่า เอ่อมาหาพี่เนี่ยพี่แก้ให้เราทุกอย่างไม่ว่าจะคนสงสัยว่าถือของเนี่ยเป็นของของผู้ที่ก่อเหตุหรือเปล่านะครับหรือเราเป็นกิ๊กกันหรือเปล่าเป็นอะไรกันหรือเปล่าพี่ตอบไปทุกอย่างแล้วแต่เราไปสร้างเรื่องใหม่แบบนี้พี่ก็ปวดหัวผมบอกตรงๆอย่างนี้นะครับเพราะว่าจะมาให้ผมช่วยเนี่ยมันก็ต้อง คือต้องร่วมมือกันอะในการที่จะทำงานนะครับไม่ใช่ว่าอยู่ๆจะไปทำอะไรโดยที่ไม่ปรึกษากันก่อน นะครับ